สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนมือใหม่นะครับที่ซื้อกล้องตัว Sony A5100 ตัวนี้นะ เป็นกล้องที่ขายดีมากๆนะครับ กล้อง New Entry ที่ขายดีสุดๆไปเลยนะครับ ให้กับคนที่ซื้อมาแล้วยังงงว่ามันใช้ยังไงนะเพราะว่ามันเป็นกล้องที่บอกตรงๆว่าสำหรับมือใหม่แล้วอ่ะ เทียบกับยี่ห้อคู่แข่งเองอ่ะ ตัวมันอ่ะจะใช้ยากกว่าเพื่อนๆเขาหน่อยนะ คือเมนูอะไรอ่ะมันจะดูซับซ้อนนิดหน่อยประมาณนี้นะ แต่ไม่ได้ยากมากนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนให้มือใหม่เนี่ยผ่านช่วงความยากลำบากในเบื้องต้นแล้วกัน ในการที่จะเรียนรู้มันใช้มันนะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้เรา สัญญากันก่อนนะ เพราะว่า ไม่ใช่ดูคลิปจบแล้วไม่เรียนรู้ต่อเราคิดว่าเราเข้าใจแล้วไม่ใช่นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง shutter speed ISO รูรับแสง ค่า white balance ต่างๆเนี่ยคุณจะต้องไปศึกษานะเบื้องต้นมีเยอะแยะนะหนังสืออินเทอร์เน็ตมีคนเก่งๆเยอะแยะสอนไว้แล้วนะครับผมไปหาดูนะ วันนี้จะมาสอนเบื้องต้นว่าตั้งค่าที่จำเป็นยังไงประมาณนี้นะ กล้องตัวนี้เรียกว่ากล้อง mirrorless นะ คือกล้องที่ไม่มีกระจก จะไม่เหมือนกล้อง DSLR คือกล้องตัวใหญ่ๆ ที่เราเคยเห็นช่างภาพตามงานแต่งนะที่มันกดรัวปุ๊บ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 นะครับผม มันก็เลยจะแบนบางแบบนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนเลนส์นะครับ กดปุ่มนี้กดค้างไว้นะครับ บิดมาทางนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เลนส์ อย่าเปิดนานนะ เดี๋ยวฝุ่นมันจะเข้าไป ถูกไหม เวลาใส่เลนส์ก็ให้ mark ขาวตรงกับ mark ขาวนี่เห็นไหมตรงกันเสร็จปุ๊บ ให้เรียบร้อย ขันดังก๊อกเป็นอันจบเรียบร้อยนะ ทางด้านซ้ายนะครับ เปิดมานะ จะมีช่องใส่ SD card นะครับ พวกอุปกรณ์เสริมวิธีการซื้อ SD card ผมทำคลิปไปแล้วนะ กลับไปดูได้นะ เก่าๆในช่องของผมนะครับ ตรงนี้เป็นช่องชาร์จแล้วก็ช่อง HDMI นะครับ ทางด้านล่างเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่พวกนี้ไม่จำเป็นต้องรอให้หมดแล้วชาร์จนะ พวกที่แบบซื้อคนขายที่ยังบอกซื้อกล้องมาแล้วต้องชาร์จ 8 ชั่วโมงอะไรนี่คือเป็นความรู้แบบเก่ากึกเลยนะครับ มันยุคไหนแล้วนะครับ แบตเตอรี่พวกนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องชาร์จ 8 ชั่วโมงหรือรอให้มันหมดแล้วค่อยชาร์จเลยนะครับ ชาร์จได้เลยนะอยากชาร์จเมื่อไหร่ก็ชาร์จนะครับผม แล้วก็ด้านบนนะครับจะมีปุ่มอัดวิดีโอตรงนี้นะ ปุ่มเปิดปิด แล้วก็ซูมเข้าซูมออกนะครับ มีปุ่มชัตเตอร์กดครึ่งหนึ่งเป็นการโฟกัสนะครับ กดเต็มๆก็เป็นการ ถ่ายรูปนะครับ จอสามารถที่จะพับได้นะครับผม ตัวเมนู Display ISO ชดเชย Drive ถังขยะ ปุ่ม Play เดี๋ยวค่อยๆมานั่งดูกันนะว่ายังไงนะครับผม การใช้งานเบื้องต้นอ่ะจริงๆก็ประมาณนี้เองนะ เริ่มต้นเปิดเครื่องเลยนะครับ ปั้งแค่นี้นะ มาดูปุ่มข้างนอกอีกปุ่มหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงคือปุ่มแฟลชนะครับ กดไปมันจะเด้งขึ้นมาถูกไหม ตัวนี้เวลาเรายิงตรงๆนะ ก็ มีโอกาสที่จะเกิดตาแดงได้มากนะ เราเคยเห็นรูปที่คุณพ่อคุณแม่ถ่ายเราตอนเด็กๆไหม มันจะเป็นตาแดงนะครับผม ซึ่งไม่ค่อยแนะนำนะ แฟลชตัวนี้ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะ แต่ว่าตัวนี้มันยังสามารถที่จะโกงนิดๆนะครับ ก็คือถ้าเราไปเจอห้องที่ แสงน้อยๆนะ กลางวันใช้ไม่ได้ผลนะครับทริคนี้ มีเพดานเตี้ยๆและเพดานที่ค่อนข้างจะขาวเป็นฝ้าขาวๆเนี่ยคุณให้ทำอย่างนี้นะคุณเอามือค้างไว้เงี้ยให้มันสะท้อนกับเพดานลงมานะครับภาพที่ได้จะนุ่มนวลกว่าเยอะเลยนะครับผม ประมาณนี้นะอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงนะครับผมเรียกว่าการเบ้านะครับเอาแฟลชเบ้าเพดานเป็น basic ในการใช้แฟลชอย่างหนึ่งนะครับผมเอาละเดี๋ยวผมขอปรับค่าแสงให้เห็นชัดๆนะครับ คลิปของผมเนี่ยถ้าใครไม่เคยดูนะครับผมจะทำให้มันบ้านๆที่สุดละ เพราะว่ามันง่ายต่อการว่าผมทำงานเป็นทำสิ่งนี้เป็นงานอดิเรกนะ ผมก็จะได้ทำแบบ จะได้ไม่ขี้เกียจพูดง่ายถ้ามัน production มากอะผมจะขี้เกียจทำประมาณนี้นะ ก็ทำใจหน่อยนะครับเอาละหน้าจอประมาณนี้นะดูน่ากลัวไหมเวลาเรากด disc น่ะคำว่า disc เห็นไหมเวลาเราเปิดมาอย่างนี้นะกดขึ้น มันก็จะเป็นการตัด info ที่แบบดูรกหูรกตาทิ้งไปใช่ไหมด้านล่างก็จะเป็นการบอก ค่าต่างๆสัญลักษณ์นี้ถ้าเรากดไปเป็น on เนี่ยแปลว่าเราเปิดการทำงาน touch shutter นะครับหมายความว่าการที่เรากดเนี่ยจะอนุญาตให้กล้องถ่ายรูปได้แล้วนะตรงนี้มันโฟกัสไม่ได้นะครับลองดูสิ ถ่ายแล้วเห็นไหมนี่คือการเปิดทำงานของ touch shutter นะครับ ตอนนี้ กดขึ้นเวลา play นะครับกดขึ้น display นะครับจะเป็นการดูข้อมูลต่างๆว่าเราถ่ายที่รูรับแสงเท่าไหร่ ISO เท่าไหร่แล้วก็มี histogram ให้ด้วยนะกดครึ่งหนึ่งเป็นการกลับเข้าสู่โหมดถ่ายภาพเหมือนเดิมกดสัญญาณนี้ออกอีกครั้งเป็นการยกเลิก Touch Shutter นะครับ ผมกด Display ขึ้นเพื่อให้มันแสดง full เลยนะครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างดูงงไหมดูแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรเลยนะครับทางด้านบน Memory นะครับคือ remaining ว่าเหลือกี่รูปนะครับ3:2 คือ ratio ภาพ 3:2 แนะนำไม่ให้ใช้ 3:2 นะครับเวลาไปอัดจัมโบ้ 6:4 มันก็จะไม่ต้อง crop อะไรแล้วก็เซนเซอร์เนี่ยตัว native ของมันเลยจะเป็น ratio 3:2 เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ ratio ดั้งเดิมของมัน 3:2 จะใช้เซนเซอร์อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมจะได้ไฟล์ขนาดประมาณ 6,000 คูณ 4,000 พิกเซลนะครับขนาดมันเราตั้งแบบ large ก็จะเป็น 24 ล้านนะครับแนะนำให้ตั้งเป็น large นะครับซื้อกล้องมาเนี่ยอนาคตวันนี้เราอาจจะใช้ไม่ถึงอะแต่อนาคตหน้าจอมันจะละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลาเรามาตัด crop อะไรก็จะดีกว่านะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะมันไม่ได้กินที่มากมายนะครับตั้งไปเลย 24 ล้านหรือ large นะครับ ไฟล์ก็คือเป็น JPEG คุณภาพดีที่สุดนะครับผม ตรงนี้ รูปมือขยับ off นี่คือกันสั่นเนื่องจากเลนส์ที่ผมใช้ตอนนี้ไม่มีกันสั่นก็คือระบบกันสั่นไม่ได้เปิดทำงานนะครับ วิดีโอ 50p นะครับพวกวิดีโอจะข้ามไปเนาะผมถือว่ามือใหม่แล้วเนี่ยเอามาถ่ายแต่รูปแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็น NFC สัญญาณ NFC เป็นบอกแบตเตอรี่อะไรแบบนี้นะครับตรงนี้ เป็นโหมดวัดแสงนะตัวนี้เป็นแบบ multi นะครับเป็น auto นะครับตรงนี้เป็นการบอก white balance ว่าตอนนี้เราเป็น auto white balance นะครับตัวนี้เป็นโหมด DR นะครับ off นะครับเดี๋ยวค่อยไล่เข้าไปในเมนูนะไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้เป็นโหมดสีเป็น standard ธรรมดาแล้วที่บวกลบ0บวกลบ0บวกลบ0ก็คือในแต่ละฟิล์มหรือว่าในแบบรูปแบบสีที่เราต้องการนะเช่นต้องการสีสดหรือสีไม่สดมันยังเข้าไปปรับได้นะ contrast ความสดของสีอะไรปรับละเอียดได้นะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเนาะ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นพวกคล้ายๆเป็นลูกเล่นมันนะ พวก Creative Filter อะไรพวกนี้ไอคอนหน้าคนทางซ้ายล่างนี่ก็คือเราเปิดระบบช่วยทำหน้าเนียนเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดเอาไว้เป็น low นะครับผม แล้วตรงนี้เป็น AFS ก็คือให้เป็น Auto Focus แบบ Single One Shot นะครับ ก็คือ กดถ่ายทีละรูปนะครับตรงนี้เป็นโซนโฟกัสนะครับ แล้วก็ ตัว หน้าคนตรงนี้ก็เป็น Face Detection นะครับอ้าวล่ะ ลองเข้าไปดูนะ ว่าเมนูข้างในเป็นยังไงนะครับ กดเมนูชวบ โอเค ตรงนี้จะมี 6 อันใช่ไหม เราไม่ต้องกลัวไม่ว่าเราจะเข้าอันไหนนะครับ มันก็คือแค่จะเด้งไปแท็บนั่นเอง ถูกไหม ถ้าผมกดเมนูออกนะ แล้วผมมาตรง wireless มันก็จะมาเข้าอันที่ 3 เห็นไหมเพราะนั้นตรงหน้าจอนี้จะเข้าไหนก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันช่วยทำให้เราเข้าถึงเมนูนั้นได้เร็วขึ้นนะครับผม กดเข้าไปที่อันแรกเลย การตั้งค่านะครับ Shooting Mode โหมดที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้ตัว A เป็นหลักนะ เราซื้อกล้อง segment นี้มา เราจะใช้โหมด Pro นะ PASM สำหรับมือใหม่แนะนำเลยนะ ไม่ต้องคิดมากใช้โหมด A ฝึกโหมด A นะครับ โหมด A ย่อมาจาก Aperture Priority นะครับ ก็คือการที่เรา ปรับตั้งค่ารูรับแสงเอง ซึ่งรูรับแสงเนี่ยจะมีผลต่อการสร้างภาพเอฟเฟกต์ชัดตื้นหรือชัดลึกนะครับ ตรงนี้ให้ไปเรียนรู้นะ แต่ว่ามือใหม่แนะนำเลยนะ ให้ใช้โหมด A เมื่อเราเก่งแล้วเราก็ยังสามารถที่จะขยับไปที่โหมด M เพื่อเป็น Manual Control ทุกอย่างก็ได้นะกับบางงานนะครับ แต่โหมด A นี่เป็นโหมดส่วนใหญ่ 99% ผมใช้โหมด A นะครับ บอกแบบนี้นะ ส่วนโหมด Intelligent อะไรต่างๆ ลูกเล่นพวกนี้ Panorama อะไรเงี้ย Sweep Panorama ก็คือถ่าย Panorama ใช่ไหม scene พวกนี้อย่าไปใช้นะ มันจะไม่ได้ฝึกฝีมืออะไรพวก auto พวกนี้ไม่ต้องไปใช้นะครับ ซื้อกล้อง segment นี้มาเราจ่ายต้อง 20,000 กว่าบาทไปใช้ auto มันก็เสียของนะ เราควรที่จะสร้างสรรค์ภาพด้วยไอเดียของเรานะครับ ฝึกโหมด A ไปเลยนะ ศึกษานะไม่ยากหรอก เดี๋ยวนี้การฝึกหาพื้นฐานการถ่ายรูปนี่มีสื่อมากมาย แป๊บเดียวก็เป็นเลยนะ ผมเชื่อว่าอ่านดีๆสักสัปดาห์หนึ่งคุณก็ทดลองใช้คุณก็เริ่มจะรู้เรื่องแล้วนะครับ ต่อไป Image Size อย่างที่ผมบอกนะ ตั้งเป็น L ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดจะใช้เล็กค่อยมาย่อทีหลังก็ได้นะ ไม่ได้เป็นไรนะ Aspect Ratio อย่างที่ผมบอกนะครับ ตั้งเป็นเลย 3:2 นะ ใช้ได้เต็มเซนเซอร์แล้วก็ Quality นะครับ ให้ตั้งเป็นไฟล์นะครับ ส่วนมือใหม่ไม่รู้ว่า RAW คืออะไรนะครับ RAW เนี่ยคือเป็นไฟล์ดิบที่ unprocessed ยังไม่ได้ process คือเวลาที่กล้องถ่ายปุ๊บเนี่ย มันก็จะเอาข้อมูลดิบเหล่านี้มาทำการ generate นู่นนี่นั่น แล้วก็เป็น JPEG ที่เราเห็นกันนะ raw ไฟล์ก็คือเป็นไฟล์ตั้งต้นที่ยังไม่ได้มีการ generate มันเป็นไฟล์ JPEG มันจะยังใช้ไม่ได้นะ เอาไปโพสต์ Facebook ไม่ได้ เอาไปอัดไม่ได้ คุณต้องผ่านโปรแกรมปรับแต่งภาพอย่าง Photoshop หรือ Lightroom นะครับ ข้อดีของมันคือจะปรับตั้งค่าได้เยอะมากนะครับ เพราะว่า RAW พวกนี้มันจะมีเรียกว่าข้อมูลเยอะมาก JPEG เนี่ย อันนี้เล่าให้ฟังเฉยนะครับว่า JPEG มันเป็นไฟล์ 8 บิตนะครับ คือ 2 ยกกำลัง 8 นั่นเองนะ ก็จะมี อย่าง 3 สีใช่ไหมสีละ 2 ยกกำลัง 8 คือ 256 3 สีคูณกันก็เป็น 16 ล้านสีนะครับ ข้อมูลมันจะมีประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าไฟล์ RAW นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้มันกี่บิตจำได้ว่า 14 บิตมั้ง มันจะเป็น 2 ยกกำลัง 14 ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่มหาศาลมากกว่าเลยนะ เพราะนั้นถ้าเกิดใครถ่ายพวก scene ยากๆ พวก landscape ถ่ายท้องฟ้าถ่ายอะไรอะ scene ที่มันเราต้องการที่จะมาปรับแต่งต่อทีหลังเยอะๆก็ถ่ายเป็น RAW นะครับ แล้วก็ file format ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดถ้ามีในไหนที่เกี่ยวกับวิดีโอตรงเนี้ยที่คุณควรจะตั้งอ่ะ ผมแนะนำจริงๆแล้วให้ตั้งเป็น MP4 นะ เพราะ MP4 เนี่ยมันเป็นไฟล์ที่สามารถเล่นได้ในสมาร์ทโฟนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็ถ้าเป็น 2 ไฟล์บนเนี่ยตัว AVC HD เนี่ยโทรศัพท์บางส่วนใหญ่นะไม่รองรับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ format ข้างบนยิ่งเป็น format เฉพาะเลยนะ XAVC-H นะครับ เป็น format ที่ของ Sony เองนะครับ คือเขาประมาณว่ามันเป็นไฟล์ที่เล็กแล้วก็มาตัดต่อได้ดีมีคุณภาพเยอะนะ แต่ข้อเสียก็คือคุณไม่เปิดกับ device ทั่วไปนี่แทบไม่ได้เลยนะ คุณต้องไปเปิดกับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเนี่ย ส่วน ที่อัปเดตแล้วในส่วนหลังส่วนใหญ่ๆก็จะเปิดได้แล้วล่ะ แต่แนะนำถ้ามือสมัครเล่นมือใหม่จริงๆก็ใช้แค่ MP4 ก็พอนะประมาณนี้นะครับ แต่นี้กล้องก็ตั้งไว้อย่างนี้อยู่นะครับ ตัว Record Setting จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบที่จะเป็นตัว หลังๆนะ ผมจะถ่ายเป็น Full HD ที่ 50p ถ้าเกิดว่าใครขึ้นเป็น 60 ก็ไม่เป็นไรนะ ตรงนั้นก็คือเป็นระบบของทีวี อันนี้เป็นแบบ PAL นะครับผม50หรือ 60 ก็ได้นะ มันเตือนก็ช่างมันนะ ปล่อยมันไปนะครับ ตัว Drive Mode เนี่ยเป็น Single Shot นะ ก็คือช็อตเดียวจบ เราสามารถตั้งเป็นรัวได้นะ ก็ตั้งเป็น Continue Shooting นะครับ จะตั้งเป็น High ก็ได้ ตั้งเป็น Low ก็ได้นะครับ รัวช้ารัวเร็ว อันนี้ก็เป็นการตั้งเวลาทั่วไปประมาณนี้นะ ตัวนี้ Bucket พวกถ่ายคอมพวกนี้ มือใหม่อาจจะยังไม่ต้องใช้นะครับ ข้ามไปเลยเนาะ Flash Mode ตั้งเป็น Slow Sync ไว้นะครับ ก็คือ มันจะใน การใช้แฟลชเนี่ยมันก็คือจะไม่ จะเปิดหน้ากล้องนานนิดนึง ข้อดีก็คือจะได้ฉากหลังที่สว่างขึ้นมานะครับ มันจะไม่เหมือนกับรูปที่เราเคยเห็นรูปคุณพ่อคุณแม่เราถ่ายที่เปิดแฟลชอะที่อัดมาเป็นรูปนะ ถ้าใครเคยเจอนะ แล้วฉากหลังมันจะมืดๆนะก็คือมันยังไม่ได้เป็น slow sync นะครับ ข้อเสียก็คือเวลาเปิดด้วยโหมดเนี้ย การใช้แฟลชในที่มืดบางครั้งอาจจะต้องถือมือนิ่งๆนิดนึง เพราะมันจะปล่อย speed ค่อนข้างช้านะครับ อันนี้เป็นการชดเชยแฟลชข้ามไปได้เลยนะRed Eye Reduction ก็คือเป็นการลดตาแดงเวลาเปิดแฟลชหัวกล้องนะ แต่ว่าแนะนำจริงๆใช้การ bounce เมื่อกี้น่าจะโอเคมากกว่า หรือการถ่ายในที่แสงน้อยจริงๆแล้วสำหรับคนที่ใช้กล้องตัวนี้ซื้อเป็นเลนส์ไวแสงมาถ่าย แล้วก็ไม่ต้องเปิดแฟลชน่าจะให้ภาพที่สวยกว่านะ Focus Mode ก็เป็น AFS นะครับสำหรับในการ Single Shot เลือกอันนี้ไปเลยนะ พวก Continue พวก Manual Focus นี่เราไม่ต้องใช้นะครับ มือใหม่เราเป็น Single Shot ไปเลยนะ อุ้ย Focus Area นะ เราเลือกได้นะ จะให้เป็นแบบกว้าง เป็นโซนเล็กๆ หรือว่าจะเป็น center ประมาณนี้นะ ซึ่งสมมุติผมเลือกอันกว้างๆก็คือเอาไว้ถ่ายทั่วไปเลย กดมันก็จะแบบคิดเอง เอ้ย กูโฟกัสตรงไหนดี มันจะคิดของมันเองเห็นไหม ก็ไว้เหมาะกับการถ่ายทั่วไป แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันละเอียดเข้ามานิดนึง เราอาจจะเลือกเป็นโซนซ้ายโซนขวา เห็นไหม ถ้าเกิดเอามาละเอียดไปอีก เอามาเป็น center ก็ได้ จริงๆกดเงี้ย เงี้ย work นะ แล้วเวลาเราต้องการจะ recompose ก็คือกดไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยค้างไว้ แล้วค่อยถ่ายเห็นไหมมันก็สะดวกดีไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนจุดโฟกัสอะไรวุ่นวายจริงๆใช้โหมดนี้ก็โอเคนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณแบบอยากจะใช้เล็กเข้าไปอีกก็ยังจะมีแบบ flexible spot นะ แต่ส่วนใหญ่ว่าผมว่า center นี่ก็ครอบคลุมดีนะแล้วก็ recompose เอาอะยกเว้นว่าพวกแบบเลนส์ที่แบบมันไวแสงมากๆนะมันอาจเรา recompose เนี่ยมันอาจจะหลุดนะนึกออกไหมสมมุติเราโฟกัสที่ลูกตาเงี้ย แล้วเราไปขยับจัด composition เงี้ยมันอาจจะหลุด depth ได้นะ แต่สำหรับเลนส์ทั่วไปนะเลนส์ที่ f ค่า f 2.8 3.5 อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแคบๆเงี้ยคือ recompose ไงมันก็ไม่หลุดอยู่แล้วนะใช้วิธีนี้ก็โอเคนะครับ AF Illuminator ก็คือเวลาในที่มืดเนี่ยแบบว่าให้มันยิงไฟช่วยโฟกัสเนี่ย มันก็จะเป็นไฟส้มๆออกไปช่วยโฟกัสนะ แต่ถามว่าไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกปิดก็ได้นะไม่ได้เป็นไรหรอกนะ ตรงนี้ข้ามๆไปก็ได้นะ ตรงนี้เป็นการชดเชยแสงเดี๋ยวปรับตั้งข้างนอกนะ ตรงนี้เรามีshortcut ด้านนอกอยู่แล้วนะ ISO ก็ปรับได้จากตรงนี้เหมือนกันนะISO เนี่ยมันก็จะมี ISO Auto นะ ISO Auto คือให้มันคิดค่า ISO เอง เราไม่ต้องมานั่งตั้งค่า ISO นะครับ มือใหม่แนะนำว่า Auto ไปก่อนเลย จะได้ถ่ายสนุกๆนะ ซึ่งเราสามารถตั้ง minimum กับ maximum ไว้ก่อนนะ กล้องตัวนี้จริงๆตั้งไว้ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวพอคุณไปศึกษาคุณก็จะเข้าใจเองนะครับ ว่าทำไมผมให้ตั้งไว้ที่100กับ3,200นะ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้ ให้ ISO มากกว่านี้บางทีเนี่ยภาพมันจะไม่ค่อยสวยแล้วนะสำหรับกล้อง segment นี้ก็เต็มที่ก็6,400อ่ะ ถ้าใครอยากจะใช้เยอะๆนะ6,400ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ส่วนการตั้ง ISO แบบด้วยตัวเองอ่ะคุณไปหาข้อมูลอะไรนะว่า ศึกษาว่า ISO เนี่ยมันคืออะไรหน้าที่คืออะไรนะครับ ต้องไปเรียนรู้ทฤษฎีนะครับ การวัดแสงเลือกเป็น multi เลยนะ เพราะว่า ง่ายสุดพูดง่ายก็คือ auto แหละ มันก็จะมีแบบ center แบบจุดอะไรพวกนี้ ถ้าใครเริ่มเก่งๆ เทพๆ ก็มาใช้โหมดที่คุณนี่ก็ได้นะ แต่ multi พูดง่ายๆ ก็เป็นแบบ auto อ่ะ ก็ให้มันคิดเอง ถ้าเกิดมืดไปแล้วก็ชดเชยเป็น บวกขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าสว่างไปแล้วก็ชดเชยเป็นลบนะครับ ง่ายๆ ถ่ายใหม่ได้นะ สำหรับมือสมัครเล่นอย่างนี้ก็จะเรียนรู้เร็วที่สุดแล้วนะครับ white balance ตั้งเป็น auto ไปเลยนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยอะไรยังไงแบบไหนจะให้ภาพติดอุ่นติด น้ำเงินเนี่ย เป็น white balance นะ ลองไป เรียนรู้ในการว่าเควินต่างๆเนี่ยให้ผลยังไงนะครับ แต่แรกๆสุดไม่ต้องไปซีเรียสมาก เดี๋ยวจะหนักสมองนะ เอา white balance auto ไปเลย ตัวนี้ ตั้งเป็น off ไปก่อน ตั้งเป็น off ไปก่อน เรายังไม่ต้องไปรู้ว่าไอ้พวก Dlens Optimizer อันนี้มันคืออะไร มันก็เหมือนช่วยเกลี่ยแสงอะ่ะ พูดง่ายๆก็เกลี่ยแสงนี้ก็ได้นะครับ ตัว HDR Auto เนี่ยจริงๆก็ตั้งไว้ Auto นี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมตั้ง auto ผมตั้งตัวนี้ off ไปนะครับ มันจะได้ภาพจริง ๆ ว่าเป็นยังไง เราจะได้เรียนรู้ว่าเอาแสงอย่างนี้นะ ให้มันแสงแข็งๆ มันจะเห็นเงาที่เข้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเราเก่งแล้วเราอยากให้กล้องมันช่วยคิดอะไรก็ตามสะดวกนะครับ สรุปสั้นๆ ตั้งเป็น off ไปก่อน จะได้เห็นภาพจริงๆนะ Creative Style พูดง่ายๆก็เหมือนฟิล์มอะ ฟิล์มแบบ อะไรอะสีสด ฟิล์มถ่ายบุคคลก็จะมีชุดสีต่างๆที่เขาตั้งนะ Vivid ก็สีสดไงไว้ถ่ายวิว portrait landscape อะไรเงี้ยนะ sunset อะไรเงี้ยเขาจะตั้งค่าสีมาละ black and white นะครับ ซึ่งในแต่ละอันเลยเข้าไปตั้งค่า contrast saturation แล้วก็ sharpness ได้ละเอียดอีกนะครับ ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ตั้งเป็น standard พื้นฐานเลยไม่ต้องคิดมาก ตั้งเป็นกลางๆนี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราไปแต่งต่อในโปรแกรมตกแต่งรูปเอานะ เราอย่าไปถ่ายสีสดไว้นะ ถ้าไม่แม่นจริงอะ่ะ ถ้าถ่ายแบบสีสดจะจัดมาแบบ landscape vivid แล้วเนี่ยทำต่อยากแล้วนะ โทนมันจะเสียแล้วนะ พวก Picture Effect อะไรพวกนี้มันเป็นลูกเล่นนะไม่ต้องใช้ละครับ ข้ามไปเลยนะครับ เราซื้อกล้อง segment นี้มา อยากจะให้ฝึกถ่าย เข้าใจ character ของมัน เข้าใจ character ของไฟล์แบบดิบๆ แล้วก็ไปฝึกในโปรแกรมตกแต่งภาพจะดีกว่านะครับ High ISO Noise Reduction จริงๆ แล้วเนี่ยคุณจะตั้งเป็น normal ก็ได้นะสำหรับในที่ ISO สูงๆ ข้อเสียก็คือถ้าเราตั้งเป็น normal เนี่ย มันก็จะมีการที่จะช่วยลด noise มากขึ้น ข้อเสียก็คือมันจะสูญเสียรายละเอียดเยอะนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งมันก็จะทำมามันจะดูเป็นวุ้นๆนะซึ่งการมี noise จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะ ก็แล้วแต่รสนิยม ถ้าอยากให้มีรายละเอียดเยอะหน่อยในที่แสงน้อยก็ตั้ง low นะครับ ถ้าอยากให้มัน clean clean นะ ให้มันดูเนียนๆเนียบๆก็อาจจะตั้งเป็น normal นะครับ ตัวนี้ face detection จริงๆ ตั้งเป็น on ก็โอเคนะแต่ตรงนี้มันจะมีrecognize อะไรพวกนี้ด้วยล่ะ ก็จริงๆ ผมไม่ค่อยสนใจไอ้ smile shutter นี่ไม่ต้องตั้งเลยนะ เดี๋ยวเจอใครยิ้มเดินผ่านไปผ่านมาแม่งลั่นชัตเตอร์นี่ไม่ใช่นะ ผมจะตั้งไปไหนก็ได้ ตัวนี้ก็จะมี list แบบให้ความสำคัญกับประมาณว่าคนที่เรา register หน้าไปแล้วอะไรเงี้ยนะ จะเป็นอะไรก็ได้นะ ผมว่าช่วยโฟกัสดีอ่ะ จริงๆแล้วไอ้ face detection อ่ะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ได้นะ soft skin effect จริงๆอ่ะ ผมอยากตั้งเป็น off นะ แต่ว่าเพื่อนผมมานี่กล้องเพื่อนผมมันตั้งเป็น low ก็ low ก็ low นะ ตัวนี้เป็น auto object framing ก็เหมือนกับลักษณะว่าช่วยในการที่แบบถ่ายแล้วให้มัน crop อะตัดเป็นเฟรมเองอะไรเงี้ยเป็นฟังก์ชันที่ติ๊งต้องมากนะ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องนะ คุณฝึกถ่ายรูปเนี่ยคุณไม่ต้องให้มันคิดเองแล้วมันทำงานช้าขึ้น ผมลองแล้วถ่ายปุ๊บมันจะคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็มา crop แบบเจาะแต่หน้าอะไรเงี้ยคือมันน่าเกลียดมากเลยนะ คือไม่ต้องคิดมากนะครับ ตรงนี้ข้ามไปเลยนะพวกนี้กันสั่นเกี่ยวกับถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยข้ามไปเลยนะครับ Color Space ตั้งเป็น sRGB นะ ไม่ต้องตั้งเป็น Adobe RGB นะ เราไปเจอบางที่บอกเอ้ยตั้ง Adobe สินู่นนี่นั่น gamut กว้างกว่าอะไรนะ แต่มันใช้งานยากไง แล้วก็จอบางทีไม่รองรับ แล้วมาตรฐานรูปส่วนใหญ่ก็เป็น sRGB นะ ที่ใช้กันอยู่ก็เหลือเฟือแล้วนะ sRGB อ่ะ gamut มันก็เพียงพอการแสดงบนจอคอมในยุคนี้แล้วนะครับผม ต่อไปเป็นไอพวกเนี้ยข้ามไปเลยก็ได้ มันเป็นตั้งเป็นเกี่ยวกับพวกฟังก์ชันวิดีโอเดี๋ยวจะสับสนมาเปล่า พวกนี้ก็วิดีโอ พวก MF Assist เนี่ยสำหรับคนตั้งมือหมุนนะก็ให้มันเป็น on ไปนะ พวกนี้ก็จะเป็นพวก grid พวก เส้นตารางนะว่าชอบการเส้นตารางแบบไหนนะก็ลองไปเล่นดูนะครับ ตรงนี้มันจริงไม่ได้ยากนะไอ้ตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าเวลาที่เราให้มันช่วยขยายอะ double tap จออะเวลามือหมุนมันจะช่วยซูมจุดโฟกัสว่าชัดไหมว่ากี่วิให้มันกลับเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ auto review นะถ้าเกิดอยากให้ประหยัดแบตก็ตั้งให้มันเหลือ2วิก็พอนะ ถ้าอยากจะดูรูปนานๆก็5วิก็ได้นะ ตรงนี้ยังสามารถตั้งปุ่มว่า display เวลากด display เนี่ยให้มันแสดงผลอะไรบ้าง peaking level ก็ตั้งเป็นอย่างนี้ไว้ก็ได้นะสำหรับมือหมุนมันจะช่วยขึ้นขอบเวลาใช้เลนส์มือหมุนนะครับ ยาวเลยนะ มาไปไงต่อเนี่ย Live View Display Setting on หรือ Setting off หมายถึงว่าให้เห็นเอฟเฟกในการเราชดเชยเป็นบวกก็ให้มันสว่างขึ้น ชดเชยเป็นลบก็ทำให้มันมืดลง สำหรับคนที่ถ่ายทั่วไปตั้งเป็น on นะ แต่สำหรับ คนที่ถ่าย สตูดิโออะไรเงี้ย เราต้องการที่จะตั้งแบบเช่นรูรับแสง f8 ISO 100 speed 1/125 สมมุตินะ มันจะมืดๆใช่ไหม ถ้าไปตั้งเป็น on มันจะมองไม่เห็นอะไรตั้งเป็น off นะ ตั้งเป็น off ไว้ อย่างเงี้ย เวลาที่เราถ่ายตั้งชดเชยแบบ สมมติชดเชยแบบลบสุดๆเลยนะ เนี่ยมันก็ยังจอมันยังไม่มืดเห็นปะ เนี่ยมันก็ยังสว่างอยู่เวลาใช้แฟลชมันก็ง่ายไงแต่ถ้าเราตั้งเป็น on ใช่ไหม ดูดิ เวลาชดเชยมืดงี้เลยเห็นปะมันจะเห็นผลลัพธ์เลยไงแล้วมันก็ดีไงเวลาเรียนรู้แบบมือใหม่เรียนรู้มันก็จะง่ายนะ อันนี้สอนไม่รู้ด้านในก่อนนะเดี๋ยววิธีการใช้ด้านนอกเดี๋ยวจะสอนคร่าวๆนะ โอเค ไปแล้ว อันนี้จริงๆก็ไม่ต้องคิดมากนะมันไม่ได้มีอะไรหรอก ข้ามๆไปเลยก็ได้นะอันนี้ตั้งเป็น optical zoom only นะ digital zoom อย่าไปใช้เด้อ ไอ้นี่ release without lens นี่คือเวลาใช้เลนส์มือหมุนนะให้ตั้งไป enable ไว้นะถ้าเกิดไม่ถ้าตั้งไป disable เวลาใช้เลนส์มือหมุนแล้วมันจะไม่ถ่ายนะ แต่ตรงนี้ข้ามไปเลยก็ได้นะครับตั้ง auto ไว้ touch shutter ก็ตั้งจากข้างนอกก็ได้นะ ละจริงๆตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากข้ามๆไปเลยก็ได้ครับสำหรับมือใหม่ Send to smartphone ตรงนี้ก็ไว้ใช้ต่อ Wi-Fi โหลดแอปมานะ Play Memory ตรงนี้นะครับถ้าใช้โอนจริงไม่ยากแล้วก็กด Send to smartphone เลือกรูปแล้วก็ Connect Wi-Fi ก็ส่งเข้าแล้วนะรวดเร็วใช้ง่าย ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเพย์รูปนะลบทิ้งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจริงก็ไม่เราลบจากข้างนอกง่ายกว่า ตรงนี้จริงๆก็น่าจะหมดละตรงนี้ก็เอาไว้ตั้งพวก อ๋อนี่ต้องบูตเครื่องดีกว่าเปลี่ยนเป็น NTSC นะก็เวลาตั้ง frame rate เวลาถ่ายวิดีโอมันก็จะได้ 30p 60p นะแต่ตอนนี้มันเป็น PAL นะมันก็จะเป็น 25p กับ 50p นะครับผม ประมาณนี้จริงๆตรงนี้ไม่ต้องยุ่งอะไรละตั้งวันที่ format อยู่ตรงนี้นะครับผม แค่นี้แค่นี้แค่นี้เมนูเรายุ่งแค่นี้นะเป็นไงยาวเลยเซ่ เวลาการใช้งานจริงๆไม่ได้ยากเลยนะกดครึ่งหนึ่งใช่ไหมโฟกัส เนี่ยครึ่งโฟกัสพอมันเขียวๆเงี้ยก็ถ่ายได้ละ ISO ปรับจากตรงนี้ด้วยรวดเร็วกด auto ปุ๊บ เวลาชดเชยกดตรงนี้กดลงทีนึงแล้วชดเชยเป็นบวก ถ้าต้องการให้มันมืดลงก็ชดเชยเป็นลบ ถ้าต้องการให้มันสว่างขึ้นก็ชดเชยเป็นบวก แค่นี้เอง จบแล้ววิธีการใช้งานเบื้องต้นโคตรง่ายเลยเห็นไหม เพราะนั้นประมาณนี้อันนี้ไล่เมนูให้ฟังทีละอันเลยนะ ผิดเล็กๆน้อยๆต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าที่ผมก็ พยายามผมไม่ได้ใช้กล้องตัวนี้เยอะมากเอาตรงๆนะ ก็คือใช้เวลาทำรีวิวเนี่ย บางอัน ที่พูดผิดไปต้องขออภัยจริง แต่ก็มีจุดประสงค์อยากจะให้แบบ ช่วยมือใหม่เอาเป็น guideline แล้วกันนะ ให้มือใหม่แบบอย่างน้อยมีทางที่จะไปอ่ะว่าเอ้ยกล้องตัวนี้จริงๆมันไม่ได้ใช้ยากอะไรมากมายนะ ประมาณนี้ครับ ก็ขอให้มือใหม่ทุกคน สู้ๆ แล้วก็ฝึกฝนการใช้กล้องถ่ายรูปให้สนุกๆนะครับ วันนี้ไปนะครับ สวัสดีครับ